ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่รวบรวมทรัพย์สินแล้วก็แบ่งปันให้แก่ทายาทน้องป้องไปเฮ้ามาเข้าใจผิดว่า ใครเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว
ค่ะ
ทรัพย์สินของ พ่อเจ้าให้ผู้ใดหลายอยากให้ผู้ใดหน่อย
ได้บ่แบบนั้น
ติดคุกแหละครับ
อืม
ข้อหายักยอกทรัพย์มรดกอย่าไปหาเฮ็ดเป็นเด็ดขาดครับ
เคยมีบ่คะแบบนั้น
โอ้หลายครับมาเข้าใจบริบทผิดว่าศาลสั่งให้เป็นผู้จัดการแล้วคุณกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วบานี้บ่แบ่งพี่แบ่งน้อง
คือ
การคุณเป็นผู้จัดการมรดกนะครับคุณมีหน้าที่รวบรวมทรัพย์สินแล้วก็แบ่งปันให้แก่ทายาทเท่าเท่ากัน
อืมเท่าๆกันค่ะ
เว้นแต่ จะตกลงกันเป็นอย่างอื่นผู้ใดบ่รับไก่เพิ่นมาเขียนสละสิทธิ์
อืมให้เพิ่นเขียนด้วยโตของเพิ่นเอง
แม่นล่ะกะยินยอมรับเพียงเท่านี้
อืมค่ะ
ถ้าหากบ่มีล่ะบ่ครับผม ผิดกันเมื่อใดปั๊บนี่ มักจะมาฟ้องแบ่งอีก
ค่ะ
มักจะมาลองขอเพิกถอนผู้จัดการมรดก
ค่ะ
มักจะมาแจ้งว่า ยักยอกทรัพย์มรดก
อืม
นี่คือประเด็นอีกบางคนก็มักเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้จัดการแล้วทรัพย์สินทุกอย่างทุกคนต้องมาง้อ
อืม
อย่าลืมนะครับหากคุณเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับคุณไม่แบ่งปันทรัพย์สินให้แก่ทายาททายาทอ้างเหตุเพิกถอนผู้จัดการมรดกได้
แบบนี้ก็ได้
ได้ครับ